ต่อเก่งนักรักเลยละกัน เปิดฉากความฮาป่วนจิต บางคนไปตลาดเพื่อซื้อของ แต่บางคนไปเพื่อโดนแม่ค้าปั่นหัวเล่นฟรีๆทุกเช้า
แม่ค้าครับ ผักชีโลละยี่สิบลดได้ไหมครับ
ลดได้สิจ๊ะ แต่ลดเฉพาะคนหน้าตาดีเท่านั้นนะ
งั้นผมควรได้ฟรีเลยนะครับ
<laughs> โอ้ย ถ้าหล่อกว่านี้อีกนิด ฉันจะยกตลาดให้เลย
งั้นผมขอเบอร์แม่ค้าแทนผักได้ไหมครับ
<laughs> เบอร์ไม่ให้ แต่ให้หัวใจไปครึ่งตลาดแล้ว
โอ้ย ผมแค่จะซื้อผัก ทำไมได้ความรักกลับบ้านด้วยเนี่ย
ก็แม่ค้าคนนี้ขายผักแถมรอยยิ้มทุกวันจ้า
สรุปความป่วน มาซื้อผักแต่ได้ความรักกลับบ้าน ต่อราคาไม่สำเร็จ แต่ต่อหัวใจแม่ค้าได้เฉย ตลาดเช้าไม่เคยเงียบ เพราะเสียงแซวของแม่ค้านี่แหละ